ค่ายเพลงเพชรลำเพลินเรคคอร์ด สรรสร้างอีกหนึ่งศิลปินของเพชรลำเพลิน นี่คือน้องหมิวณัฐพรกับซิงเกิลแรกมือนั่นสิมีบอ
คำทุกความจำความทุกข์ยากต้องจากบ้านมา เคยบ่มีหอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา แอบมา ร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณเลี้ยงมา ต่อสู้ชะตาเส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียง
โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงส่งตัวเองเล่าเรียนคนเดียว ดังลมหายใจแห้งเหี่ยว ย้อนทางเที่ยวเส้นเดิมยังจำ มาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำลา เอาเสียงแลกเงินอาหาร
ฝนมาแล้วบาดนี้
แต่ใจสู้ช้ำอยากเด่นบนเวที อยากมีมาลัยใส่ชุดงามๆอยากเป็นนางเอกหมอลำได้แต่เฝ้าถามเมื่อนั้นสิมีบ่ ผ่านเส้นทางฝัน
ฝนมาไล่พี่น้องแล้วบาดนี้
ก็ยังยืนยัน ว่าสู้ไม่ถอย แม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอยจะก้าวค่อยๆสร้างฝันไปต่อ คงอีกบ่โดนหากฟ้ารู้ตนสิอดทนรอ เมื่อนั้นสิมีบ่นอ มาลัยล้นคอนางเอกหมอลำ
โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับขออนุญาตเด้อครับพี่ดอกครับ ด้วยภัยทางธรรมชาติเนาะนะครับทีมงานเฮา ขอยุติก่อนนะครับเพื่อ save ทุกระบบ
มื้อนั้นสิมีบ่
นะครับ save อาจารย์ดนตรี เครื่องเสียงเวทีของเฮาทีมงาน แดนเซอร์ พี่น้องลบของโฮมกันเด้อครับเอา
ฝนมาไล่ พี่น้องฟังลำแล้วบาดนี้
ฝนหยุดแล้วเฮาจังว่ากันต่อเนาะ
มื้อนั้นสิมีบ่ก็ร้องบ่จบเลย
ขอกราบประทานอภัย นะครับ
โอ้จะเป็นฝนดีแต่ว่าปีเนาะปีนี้
หน้าคนกับใครเนาะ
<laughs> โอ้ยไปอยู่ไสเนาะบาดนี้พี่น้องเฮาเอ้ย
จังหวานบ่
เออ ไปหลบแดดโอ้ยไปหลบแดดเถอะวะหลบฝนอยู่ไสเนาะบาดนี้ ฝนจั่งใดจั่งมาตกห่ำหมอลำกำลังสิม่วน สร้างเป็น <laughs> โอ้ย สิไปลี้อยู่ไสน้อบาดนี้เนาะ
โอ้ย กำลังมองดีๆว่างเลย
<laughs> ฝนมาละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปลี้อยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย อาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังเก็บอุปกรณ์เครื่องดนตรี กำลังมุงหลังคา <laughs> เห็นแต่มื้อเปิด โอ้ มื้อปิดฤดูกาล <laughs> พากันหอบดนตรี พากันหอบไอ้เครื่องดนตรี หางเครื่องเพิ่นก็หอบไอ้ชุดแล่นหนีฝน อันนี้มาพ้ออีกแล้ว โอ้ย อันนี้จ้องน้อย จ้องน้อยนั่งได้หลายคนเติบอยู่ <laughs> จ้องน้อย ท่านผู้ชมหนีกลับบ้านเบิดละบัดนี้ เออ ผู้สาวบ้านนี้เพิ่นฮอดก็มาฮอด บ่ทันได้เต้นจักเพลงอยู่ว่าซั่น ข้อยสิไปอยู่ไสเนาะบาดนี้ คือบ่มีหม่องอยู่ <laughs> ไปลี้ใต้ฮ่มมะขามพุ้นบ่เหรอ โอ้ย จั่งคักเนาะ ไปหาหม่องลี้ฮ่มก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวหมอลำเล่นจั่งมาพ้อกันใหม่อีก <laughs> โอ้ย ไปหาหม่องลี้ฝนก่อน ฝนมาแฮงแล้ว